เออ แล้วชาติหน้ากูคงโดนถึงเดินถึงอ่ะ สวัสดีครับ
ครับ
ที่โอนเงินผิดใช่ไหมครับผมเลข
ใช่ครับ
58นะครับ
58ใช่ไหม
ใช่ครับ ว่าแต่ ชื่ออะไรนะครับ อ๋อขอบคุณนะครับว่าแต่
โอ้ค่ะชื่อมากกี้ครับ
มากกี้เหรอครับ
ใช่
แล้วมาทำอะไรคนเดียวครับเนี่ย
มา หาเนื้อ
มาหาเนื้ออย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ฮะ
แล้วแบบอย่างนี้แบบ แฟนไม่ว่าเหรอครับ
ไม่มีแฟน
อะไรนะครับ
ไม่มี มีแต่ทำความรู้จักกันอยู่นะ
อ๋อ ทำความรู้จักกันอยู่เหรอครับ
ใช่
อืมแต่ไม่ใช่แฟนอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่แล้ว
อ่าแล้วก็ถ้ากับอย่างนี้ก็ผมก็เป็นแบบคนทำความรู้จักกันได้สิครับถ้าอย่างนั้น
ไม่รู้หนูจะโดนตีหัวไหมเนี่ย
โดนตีหัวเรื่องอะไรครับ
โดน โดนเขาตีหัวดิ
ใครตีครับ
คนที่ทำความรู้จักกันอยู่นะ
อ้าวเหรออ้าวแสดงว่าต้องให้น้ำหนักคนทำความรู้จักมากกว่าหรือเปล่าครับถ้าอย่างนั้น
อ่า มีมาม่าไหมนะหนูลืมต้มมาหนูจะเจอแล้ว
เรียกอะไรครับ
เออ85
8558
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เออคุณ 85ผม58แล้วคุณชื่อปิ่น ผมชื่อเปา
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่ปิ่น
ปิ่นไหน
นั่นมันคนที่ขายกล่องจูนให้พี่
เออกูลืมกูลืมกูลืม คุณมักกี้
ใช่ครับ พี่ผมทำธุรกิจเยอะไปหน่อย
โอ้โห อย่างนี้อย่างนี้เกมอะนะ
ไม่ใช่เกมเคยมีคนขายกล่องจูนให้ผมไงที่ยอดโอนมัน1.45
ไม่เกม ไม่มัน ใช่
ล้านเนี่ยมันเป็น
อืม
มันเป็นไอ้นี้มันเป็นที่เขาโอนมาอีกรอบนึงอะไรอย่างนี้ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาถึงการโอนเงินผิดนี่ไง1.45
อ๋อ
ล้านเนี่ยเขาต้องโอนเงินให้ผม
อ่า
แต่ว่าเขาไปโอนเข้ากระเป๋าคุณไงใช่เพราะเบอร์เพราะแบบเลขมันคล้ายๆกันไง5885อะไรอย่างเงี้ยครับ
สงสัยเขาลืมไปนอนนะเขาเลยเบลอ
ใช่ครับผมเลยจำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
<laughs>
ครับแล้วอย่างนี้คนที่คุยอยู่จะตีหัวจะเขาจะตีหัวผมเหรอครับ
ตีหัวหนูอะดิ
อ๋อทำไมอะครับ
ไม่รู้
อ๋อก็คือสรุปเขาไม่ให้คุยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
แล้ว ปกติเขาจะให้คุยไหมอะ
อะไรนะครับ
แล้วปกติเขาจะให้คุยไหมคะ
อันนี้ผมไม่รู้ครับอันนี้แล้วแต่
วันนี้หมายถึงใครครับเนี่ย
เออมันยังไม่รู้เรื่องใครถึงใคร
อันนี้คือหวานใจคุณเหรอ
คน เขาไม่ใช่หวานใจเขาบอกไม่ใช่แฟนแต่เป็นคนที่คุยอยู่แต่แบบเขาบอกว่า
เขา ทำความรู้จักกันอยู่อะ
เขารู้จักกันอยู่อะไรเงี้ยเอาแล้วอย่างนี้ผมก็ทำความรู้จักใหม่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อเขา
เออ หนูไม่รู้
อ๋อ
ทำความรู้จักก็คือความรู้จักครับหวานใจก็คือหวานใจแฟนก็คือแฟนนะฮะ
ใช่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 มันต้องแยกกันนะ ถ้าทำความรู้จักก็เราก็ มีสิทธิ์คุยกันได้ไม่ใช่เหรอครับถ้าอย่างนั้นแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า เออเขาเรียกว่าอะไรครับ อยากจะคุยกันหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
หนูกลัวคนมีแก๊งอ่ะหนูกลัวโดนตีหัว
คนมีแก๊ง มันเป็นยังไงเหรอครับ
ใช่ หนูกลัวโดนตีหัว
ใครตีครับ
ไม่มีใครทำอะไรคุณได้หรอก
ใช่ครับ
คุณอยากรู้จัก
โอ้ยน่ากลัวชะมุด
ใครน่ากลัวครับพวกผมเหรอ
<laughs> ไม่ เขาด้วยแล้วก็พี่ด้วย
ผมก็น่ากลัวเหรอ
ให้
ทำไมอ่ะแค่ผมใส่สูทแค่นี้มันต้องน่ากลัวขนาดนั้นเหรอครับ
ไม่ให้กลัวเหรอ
ฮะ
แล้วไม่ให้หนูกลัวใช่ไหม
แป๊บนึงนะครับ คุณรำคาญเพลงชิบหายมันจะเพลงมันจะดัง
ธุรกิจพี่ผมเข้าครับแป๊บนึง
<laughs>
เปล่าครับผมไปปิดเพลงมาครับเพลงมันเสียงดังครับ
อืม
ใช่ครับก็คือมัน บางทีมันใส่สูทก็คือมันก็แค่ สิ่งของอะครับมันก็แค่ของภายนอกครับมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายในอะครับดังนั้นอ่ะอย่าตัดสินใจกันด้วย สูทก็ได้ครับ
จริงๆแล้วพี่ชายใจะดีใช่ไหม
ผมเหรอ
ใช่
ก็ ใจดีอยู่แล้วครับผม ผมไม่ได้ใจร้ายหรืออะไรเลยครับผมมันก็เป็นคนปกติเนี่ยแหละครับ ใช่ครับ
หนูกลัวโดนเขางอนน่ะ
ใครงอนครับ
คนที่ทำความรู้จักกันอยู่อะ
อ๋อเหรอครับใครเหรอครับพอบอกชื่อได้ไหมครับ
อ่าโจโฉเนาะ
โจโฉไหนครับ
โอ้โห
โจโฉในประเทศเหรอ
โจโฉ โจโฉ
โจโฉในประเทศเหรอ
โอ้โห
โอ้
โอ้ กูเครียดเลย
โอ้
กูเครียดเลย
โอ้
ทำไมอ่ะไม่ดีอ่ะ
โอ้
โอ้ ถ้าคุณบอกว่าดีนะมันก็ไม่มีความ
โอ้ โดนโกตีหัวโดนโจโฉในประเทศโอ้ย เปล่าครับผมไม่ได้มีอะไรครับ บอกผมแค่รู้จักดีเฉย
ครับ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับลองไปถามดิครับว่าเขารู้จักน้องชายตุหรือเปล่าครับ หรือว่าถ้าให้เขามาเรียกให้เขามาเรียกเขาให้มาเขามาเรียกพี่อีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็ได้ครับ ใช่ครับ แต่ถ้าสมมติว่า มีใจให้โจโฉแต่แบบไม่คุยกับพี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
แล้ว
เดี๋ยว
พี่ชื่ออะไร
ผมขอถามไม่ดีครับแล้วก็ถามก่อน
คะ
โจโฉเขามีคุณคนเดียวเปล่า
หนูไม่รู้หนูเพิ่ง
อืม ใช่คุณมั่นใจ
อืม
รู้จักเขาเมื่อเช้า
ได้ไงอ่ะ
คุณมั่นใจได้ไงว่าเขามีคนคุณคนเดียว
คุณเพิ่งรู้จักเขาเมื่อไหร่นะ
เมื่อเช้า ก็บอกแล้วว่าทำความรู้จักกันอยู่
เมื่อเช้า
อืม
เมื่อเช้าแล้วคุณบอกว่าการที่ผมเข้ามาคุยแล้วคุณบอกว่าคุณจะกลัวโดนเขาตีหัวเนี่ยซึ่งหมายความว่าคุณ มีใจให้เขาหรือเปล่าครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อ่ะผมขอถามคุณก่อน
ไม่ถ้าสมมติว่าเขารู้จักกันเมื่อเช้าอ่ะไอ้บ๊อบมันก็นานอยู่นะเว้ยการที่คนเรารู้จักกันเมื่อเช้าอ่ะตอนเนี้ยมันจะครบ24ชั่วโมงแล้วอ่ะซึ่งพี่ถือว่าเรารู้จักกันมานานแล้วนะเอาตรงๆนะถ้าถือว่าในเกณฑ์ของพี่เปา
ตอน อืม
อืม
นะใช่ใช่เพราะว่าเวลาในเกมมันจะคูณร้อยไงใช่ใช่ใช่
ใช่
คือหนึ่งวันในเกมเท่ากับ3ปีในชีวิตจริงอ่ะดังนั้นเขารู้จักกันมา3ปีแล้วเว้ย ไอ้บ๊อบ
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นอ่ะก็มันก็ไม่ผิดหรอกที่เขาตัดสินใจแบบนั้นไงกฎของ FiveM อ่ะใช่
พี่ชื่ออะไร
ผมชื่อเปาครับ
ชื่อเปาเหรอให้หนูไปถามโจโฉไหมว่าให้รู้จักพี่เปาได้ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ถ้าอย่างนั้นคือผมมองว่าถ้าอย่างนั้นมันแบบมันไม่เป็นไรหรอกครับถ้า ผม ถ้าแบบมีคนคุยอยู่แล้วหรือว่าอยากจะทำความรู้จักอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับผมเองก็
แล้วถ้าโจโฉบอกว่าไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วหนูทำความรู้จักพี่ได้ไหม
อ้าวถ้าโจโฉบอกว่าไม่ได้ต้องอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวกับโจโฉนะครับมันเกี่ยวกับคุณนะครับว่าคุณนะอยากรู้จักกับผมหรือเปล่า
แล้วพี่อยากรู้จักกันหนูเหรอ
ใช่ งั้นผมจะมานั่งคุยทำไมอะที่จริงแล้วการโอนเงินอ่ะคุณโอนเงินมาตรงๆก็ได้ที่หน้าเวทีมันก็จบแล้วที่ผมขับรถมาหาคุณเลยนะเนี่ยไอ้บ๊อบยางเราเสื่อมมาเมื่อกี้ที่ขับรถมา
ก็
อืมเปลี่ยนไปสองเส้นนะพี่เป็น
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วตอนนั้นเราเสียแล้วตอนนี้ที่เราประสานงานตอนที่รถ500โลที่เราชนมาเราเสียกล่องซ่อมไปปะ
เราต้องเปลี่ยนสองเส้นนะ อื้อหือผมบอกเลยเสียตอนนั้นเสียเยอะนะเครื่องเราพังเลยอะตอนนั้น
ใช่ใช่ อืมแล้วเรา
ลูกสูบเกือบระเบิด
ใช่ใช่แล้วเราเสียกล่องซ่อมไปกี่กล่องสองกล่องปะ
สามสามครับพี่
สามกล่องแล้วที่เราสวนเลนกันมาแล้วชนกันอีกคันหนึ่งอะเราเสียกล่องซ่อมไปให้เขาอีกปะ
เสียไปหนึ่งครับพี่
อืมแล้วตอนนั้นที่เรา
ทั้งหมดรวม
กำลังขับมาตรงไฮเวย์แล้วเจอหมอแล้วเราแทงหมอตายเราโดนแบล็คลิสต์อีก100,000ปะ
ๆเสียพี่เสีย
โอ้โห200,000เนี่ย
คุ้ม
นี่คือ
ค่าเงินที่มาโอนไหมเนี่ย
ก็คุ้มไหมล่ะครับก็คุณลองคิดดูแล้วกันว่าคุ้มหรือเปล่า
คุ้ม ถ้าได้เจอคุณน่ะมันคุ้มหมดแล้วครับ
ใช่ถ้าเจอคุณมันก็คุ้มแต่ว่า
มันไม่มีอะไรเกินใจหรอก
มัน ไม่แต่มันเสียใจไงตรงที่เขาว่าเขามีคนคุยแล้วคือคุณโจโฉไงประเด็นอ่ะ
ใช่
แล้วให้หนูทำไง
ใช่ ทำตามใจตัวเองสิครับ
หนูแล้วถ้าหนูไม่รู้อะ
ก็ไม่รู้ก็ ผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องใช้ต้องตามใจตัวเองนะครับถ้าตามใจผม
แล้วแล้วแล้วพี่อยากได้อะไร
ฮะ ผมไม่อยากได้เอาจริงๆแล้วผมไม่อยากได้เลยนะครับผมแค่รู้สึกว่ามันมีเรื่องที่ทำให้เราได้รู้จักกันนะครับอย่างแบบ
อืม
กระเป๋าคุณก็85ผมก็58อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ ถ้าคุณไม่โอนเงินผิดหรือว่าคุณไม่อยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณไม่โพสต์ทวิตอะไรเงี้ยผมคงแบบไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยผมมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของแบบdestiny
อ๋อ
หรือเปล่าครับ
หนูหนูไม่อยากบิดไงเงินมันเยอะ
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจคือคุณอาจจะบิดก็ได้เว้ยแต่ว่าผมเองอะเลือกที่จะแบบ ใช่ เลือกที่จะมาเจอคุณไงครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันโอนออนไลน์ก็ได้ครับมันโอนแบบธนาคารก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาเจอก็ได้ครับ จริงๆแล้วมาก็แบบหาเรื่องมาเจอนั่นแหละใช่ครับ
อืม
ผมไม่ได้อยากได้อะไรหรอกครับแต่ถ้าคุณมีคนคุยที่เพิ่งรู้จักกันเมื่อเช้าอะครับผมเองก็คงต้องหลีกทางไปครับเพราะว่าผมเองเป็นคนคุยที่รู้จักกันเมื่อตอนพูดผิดครับผมเป็นคนที่เพิ่งรู้จักกันตอน5 ทุ่มครับอาจจะสายไปสำหรับคุณครับ ก็คงต้องหลีกทางสำหรับ
แล้ว แล้ว
ก็คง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 ต้องหลีกทางให้กับคนที่มาเมื่อเช้าครับเพราะเขามาก่อนผม
แล้วหนูต้องทำยังไงอะ
มาก่อนผมนานมากใช่ครับ
แล้วหนูต้องทำยังไงเนี่ย
อะไรนะครับ
แล้วหนูต้องทำยังไงเนี่ย
ก็ไม่ต้องทำยังไงก็ได้ครับผมก็ทำตามใจที่ตัวเองปรารถนาครับผม
แล้วถ้าหนูโดนโจโฉโกรธแล้วใครจะรับผิดชอบใครจะมา ปกป้องหนูอ่ะ
โจโฉโกรธใครรับผิดชอบที่จริงแล้ว มัน มันผมเองก็ไม่ได้แบบไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมเองก็ผมเองก็อยากทำความรู้จักกับคุณนะแต่ถ้าสมมติว่ามันต้องแบบกลัวคนนั้นโกรธกลัวคนนี้โกรธอ่ะหรือว่าต้อง
ไม่แต่หนูว่าไม่มีอะไรป้องกันตัวเองอะแล้วถ้าเขาโกรธแล้วเขาแบบ เขามาจะมาแบบดักตีหนูเนี่ยทำไงอะ
เอาแล้วเขาจะดักตีหนูเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้ว่าถ้าเขาโกรธไง
เอาแล้วเขาโกรธแล้วเขาจะทำร้ายเหรอครับถ้าเขาโกรธถ้าเขาโกรธแล้วเขาจะทำร้ายอย่างนั้นยังถือว่าใช้ได้อยู่อีกเหรอครับจะคุยต่ออีกเหรอครับถ้าเขาโกรธขนาดนั้นนะครับ
หนูไม่รู้หนูแค่เดาๆไง
ถูกต้องไหมครับงั้นแสดงว่าคุณก็ตัดสินคนตัดสินเขาไปแล้วถ้าสมมุติว่า ต่อให้เขาโกรธสมมุติว่าจะคุยกับสมมติว่าจะไม่คุยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตีตีตีอย่างเงี้ยครับมันใช่ไหมครับมันถูกต้องไหมครับ
ไม่เขาไม่ตีไงแต่หนูแค่สมมุติเฉย
ใช่ครับก็ไม่ถูกต้องหรือเปล่าครับถ้าอย่างนั้น ใช่ครับ มันไม่สมมุติหรอกครับแต่ถ้าสมมติเขาตีมาเท่ากับว่าเขาเป็นผู้ชายที่ใช้ได้เหรอเขาเท่ากับไม่เขาไม่ยอมรับความจริงเหรอครับถ้าอย่างนั้นนะครับแล้วเขาผู้ชายเป็นผู้ชายที่แย่มากเลยนะครับถ้าอย่างนั้น
ๆแล้วพี่ว่าหนูทำยังไงถึงจะดี
ผม เอาผมไม่รู้ครับผมต้องถามใจตัวเองถามคุณต้องถามใจตัวเองครับ
ก็เลิกกับโจโฉครับเลิกคบกับโจโฉแล้วมาคบกับพี่เปาแค่นั้นแหละ
ทำไมหนูต้องเลิกทำความรู้จักโจโฉมารู้จักกับพี่ขอเหตุผลหน่อย
เหตุผลก็คือคุณยังกลัวเขาก็ทำร้ายคุณอยู่เลยถูกไหม
อืม
หนูไม่ได้กลัว หนูกลัวเขาหนูก็กลัวพี่เหมือนกันน่ะ
แต่เมื่อกี้คุณ ทำไมอ่ะ
เออกลัวพี่เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้
พี่
มีอะไรน่ากลัว
ใช่
กลัวไงสังคมมันเหลี่ยม
อ่ะคุณยังไม่รู้จักเลยคุณยังไม่รู้จักจริงๆเลย
เออคุณยังไม่รู้จักพวกผมดีๆเลยคุณมาตัดสินใจพวกผมอย่างนี้ได้ไง
เอ้า ก็เวลาเราเจอคนแปลกหน้าเราก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่แต่ทำไมคุณไม่ระวังโจโฉอ่ะในเมื่อคุณแค่คบแค่หนึ่งวันแต่คุณดูปกป้องเขามากกว่าปกป้องผู้
อ่าถูกต้องถูกต้อง ใช่ เออใช่โจโฉนี่ก็คนแปลกหน้ามาก่อนหรือเปล่าครับต่างคนต่างในเกมก็ต่างคนต่างในเมืองก็เป็นคนแปลกหน้าหรือเปล่าครับผมเองก็เป็นคนแปลกหน้าคุณเองก็เป็นคนแปลกหน้า
ก็มีเวลาทำความรู้จักมาแป๊บหนึ่งแล้วไง
อ๋อก็เลย
แต่ กับพี่หนูยัง
แต่คุณยังไม่กล้า
อืม
ไม่เคยไปไหนด้วยเลย
รู้จักคน
อะไรนะครับ
ก็แต่กับพี่หนูยังไม่เคยไปไหนด้วยเลยไง
อ๋อเข้าใจครับ ไปเถอะบ๊อบเขา
ก็คุณยังไม่เปิดโอกาสนะครับ
ไอบ๊อบ
มันจะรู้จักได้ไง
ไอบ๊อบ ไปเถอะ
ครับพี่
เราไปหาตีนต่อดีกว่า
แต่ผมบอกให้นะ ผมมั่นใจว่าประมาณสัก
ว่าไปบ๊อบ
หนึ่งอาทิตย์คุณ พี่ผมว่างแค่นั้นแหละหนึ่งอาทิตย์
หึ
หนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวคุณก็รู้เองกับโจโฉนะ
<laughs> ก็บอกว่าทำความรู้จักถ้าเกิดว่าทำความรู้จักแล้วมันไม่ work มันก็ แค่ไปไม่ได้แค่นั้นเอง
ใช่ครับถ้าสมมติว่าถ้าเรารู้จักแล้วมันไม่
อืม
work อย่างเงี้ย แล้ว แล้ว คุณจะคุยกับผมหรือเปล่าครับ
พี่จะจำหนูได้หรือเปล่า
ผมอยากรู้เฉยๆครับถ้าทำความรู้จักแล้วมันไม่ work คุณจะคุยกับผมหรือเปล่าครับ
ก็เปิดใจได้นะแต่ว่าได้ทีละคน
แล้วผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวพี่ผมเลย
อ๋อครับ งั้น งั้น ผมเองก็คงไม่เป็นตัวที่สองรองจากใครครับขอบคุณมากนะครับบ๊อบปะ
โอเคนะบ๊ายบาย
พี่ไม่ต้องเศร้า
กูไม่ได้เศร้าเลย กูแค่ทดสอบไปเฉยกูไม่มีอะไร